1 นาทีลีลาวินชีเกมถอดรหัส โจทย์คือของกินที่ทำจากน้ำมันปาล์ม
เตรียมตัว เริ่ม
คำตอบที่ถูกต้องก็คือไอศครีม
ลุยต่อกันเลย
ดูออกกันไหมนะ เฉลย เค้กนั่นเอง
ข้อต่อมา
ปิ๊งปอง คำตอบที่ถูกต้องก็คือ นมข้นหวาน
แล้วก็ข้อสุดท้าย
ใครตอบถูกข้อนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยนะ เดาออกกันไหมเอ่ย คำตอบก็คือ มาการีน
อิ่มใจมีความสุขทุก
ตอบถูกกันกี่ข้อเอ่ย
เม้นบอกกันหน่อยนะ
จาน คุณค่าดีๆจากสวน100%